ส่องดาราสาวยิ่งโสดยิ่งแซ่บแบบพริกยกสวน อันดับหนึ่งโยเกิร์ตณัฐชา สาวโสดที่ strong สุดๆ หลังประกาศหย่าสามีพีเคปิยวัฒน์ท่ามกลางกระแสดราม่าโลกสองใบ แต่สาวโยเกิร์ตก็ผ่านมาได้แบบเลิศๆเชิดใส่ทุกดราม่าค่ะ แถม comeback รันเวย์แบบเต็มตัวเดินเฉิดฉายเป็นประกายความสวยแบบสับ no สน no care บอกเลยยิ่งโสดยิ่งสวยยิ่งแซ่บมากขึ้นทุกวัน จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้นั้นเจ้าตัวบอกขอพักก่อนยาวๆค่ะ อันดับ 2 เบเบ้ธัญชนกที่ล่าสุดถูกจับตามองว่าเลิกรากับสามีหนุ่มหลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมากว่า 8 ปี แต่ขอปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก่อนค่ะ ขอซูมความแซ่บความเผ็ดของสาวเบเบ้ที่สาวๆหลายคนอิจฉา ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็แซ่บแบบไฟลุก สวดทรงองค์เอวเป๊ะปังอลังเวอร์สมฉายาเจ้าแม่เรื่องการดูแลสุขภาพที่แท้ true ยิ่งโสดยิ่งแซ่บมากกว่าเดิมแบบร้อยเท่าเลยค่ะ อันดับ 3 ปิ่นเก็จมณี ตัวแม่ตัวมัมของแท้ที่แม้ว่าจะไม่ได้ออกมาประกาศโสดอย่างเป็นทางการ แต่เป็นอันรับรู้และเข้าใจตรงกันว่า กลับมาใช้ชีวิต happy แบบไม่มี limit แล้วค่ะ อวดความแซ่บรัวๆ จากที่เผ็ดอยู่แล้ว แต่ตอนนี้แม่เพิ่มดีกรีความเซ็กซี่แบบฮอตประหลอดแตกไปเลยค่ะ